ว่าถึงเวลาแล้ว ที่เราจะต้องเลือก ระหว่าง ประยุทธ์หรือประเทศ
รัฐบาลใดๆก็แล้วแต่อยู่นานๆเนี่ยโดยเฉพาะรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์อยู่นานๆเนี่ยคะแนนนิยมมันย่อมจะตกลงเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับเป็นเรื่องปกติ การทำโพลตอนนี้เขาดูจากการเคลื่อนไหวเชิงปรากฏการณ์ว่าโอกาสใครชนะนะครับโดยส่วนใหญ่จะเชียร์ใครใช่ไหมฮะจะเชียร์ผู้ชนะไม่ได้เชียร์ผู้แพ้ นะครับจึงส่งผลทำให้โพลโดยส่วนใหญ่มองว่าเพื่อไทยจะได้กลับมาเป็นรัฐบาลถ้าเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลนั่นหมายความว่าคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีจะไม่ใช่พิธา จะต้องเป็น อุ๊งอิ๊งลูกทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปแต่สมมุติว่าหาก เอาละก้าวไกลชนะเลย พิธาเป็นนายกรัฐมนตรีเกิดขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรจะเกิดการปฏิรูปเกิดขึ้นปฏิรูปอะไรปฏิรูปสถาบันพระ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ ประเด็นที่น่าสนใจฮะเป็นประเด็นที่มีการทำโพลนะครับขึ้นมาของดุสิตโพลเรื่องของพิธากำลังมาแรงแคนดิเดตจะเป็นนายกรัฐมนตรีคำถามที่น่าสนใจคือถ้าพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเราไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะฮะสิ่งที่เขาเคยพูดสิ่งที่เขาเคยเคยปราศัยแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ท่านประธานยังจำได้ไหมครับ หกเดือนที่แล้วเดือนกุมภาพันธ์ ผมได้อภิปรายไม่ไว้วางใจและได้ตั้งคำถามกับสภาแห่งนี้ ว่าถึงเวลาแล้ว ที่เราจะต้องเลือก ระหว่าง ประยุทธ์หรือประเทศ ถ้าเราเลือกประยุทธ์ ผมเกรงว่าเราจะไม่มีประเทศหลงเหลือ ถ้าเราเลือกประเทศประยุทธ์คือสลักแรกที่พวกเราจะต้อง ถอดออก แน่นอนครับว่าสภาตอนนั้นเลือกพลเอกประยุทธ์ นั่นหมายความว่าสภาแห่งนี้ รับได้กับความไม่ชอบธรรม รับได้กับความทุจริตเชิงนโยบาย รับได้กับการเอื้อเพื่อพ้อง รับได้กับการแทรกแซงการทำงานของตำรวจ รับได้กับ ตั๋วช้างณวันนั้นครับผู้ติดเชื้อ สองหมื่นห้าพัน คน เสียชีวิต แปดสิบสอง คน ท่านประธานยังจำได้ไหมครับ สองเดือนที่แล้วเดือนกรกฎาคม ผมอภิปรายว่าทุกๆ เก้าสิบ นาที ในประเทศไทย มีคนฆ่าตัวตาย เป็นสถิติที่แย่ที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี และผมได้เตือนรัฐบาล ว่า มันทารุณเกินไปครับกับประเทศที่มีความพร้อมขนาดนี้และปล่อยให้ประชาชนต้องตายเป็นใบไม้ร่วงขนาดนี้มันบีบคั้นกันเกินไป ระวังว่าน้ำตาเวลามันออกมาจากตามันเป็นน้ำตกลงถึงพื้นเมื่อไหร่เป็นไฟเมื่อนั้นณวันนั้นผู้ติดเชื้อ สองแสนสามหมื่น คน เสียชีวิต สองพันแปดสิบ คน มาถึงวันนี้ เดือนกันยายน ผู้ติดเชื้อ หนึ่งจุดสอง ล้านคน ผู้เสียชีวิต หนึ่งหมื่น สองพันหนึ่งร้อยสาม คน ติดเชื้อเพิ่มขึ้น สี่พันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เสียชีวิตเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นสี่พันเปอร์เซ็นต์ นี่คือ ราคาที่สภาแห่งนี้ต้องจ่าย นี่คือราคาที่ประเทศนี้ต้องจ่ายในช่วงการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งที่แล้วกับอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ ห่างกันเพียงแค่หกเดือน แล้วก็เป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับทุกคนในประเทศนี้ว่าเวลามีมูลค่าในการที่เราจะสู้กับช้าง ที่อุ้ยอ้ายให้กลายเป็นช้างศึกให้ได้
<laughs> ตอนแรกบอกว่าจะสู้กับช้างที่อุ้ยอ้ายให้กลายเป็นช้างศึก ก็ถ้าไปสู้กับช้างอุ้ยอ้ายไปสู้ให้มันเป็นช้างศึกอ่ะมันจะสู้ไปทำไม มันมันมั่วนี่
ในการที่เราจะชนกับเสือ
<laughs> เอาเข้าไปเอาเข้าไปจะไปชนกับเสือ เสือมันไม่ชนเสือไม่ใช่แพะ
ที่เป็นคนที่ระบอบปรสิตที่นอนกิน ไม่ยอมให้ประเทศไทยพัฒนา
โอ้โหสงสัยจะดูซีรีส์เกาหลีมากไปหน่อยปรสิตก๊อปปี้เข้ามาอีกแล้ว
เราทุกคนต้องมีทัศนคติเหมือนราชสีห์ ทัศนคติของสิงโต
<laughs> ราชสีห์กับสิงโตมันคนละเรื่องกัน ราชสีห์เนี่ยเป็นสัตว์ที่อยู่ในวรรณคดี สิงโตมันสัตว์ในป่าแอฟริกา
แต่คือทัศนคติที่มีความสุภาพแต่เข้มแข็ง
สิงโตนั่งพับเพียบเหรอ แล้วพูดว่า yes sir
ที่จะขย้ำหัวใจของนักการเมืองปรสิตศัตรูของพี่น้องประชาชนกระชากมันออกมาแล้วมาวางอยู่ตรงกลางนี้แล้วดูมันเต้น
ตกลงไอ้ที่จะทำคือไปไปเอามาวางแล้วจะดูมันเต้นเหรอ อยากเห็นมันเต้นอ๋อเหรอ
นี่คือ Lion Mentality ที่ พรรคการเมืองอย่างก้าวไกลจะต้องมี
และนิสัยสิงโตตัวผู้อ่ะมันจะไม่ไปล่าเหยื่อมันจะให้ตัวเมียให้เมียมันไปล่าเหยื่อมันมีหน้าที่แค่กินเหยื่อที่เมียมันหามาแล้วก็ผสมพันธุ์แล้วถ้าไม่พอใจมันก็ตบเมียมัน เข้าใจไหม
ในกระบวนการวิเคราะห์ปรากฏว่าพิธานะฮะปรากฏว่าถูกชูนั่งนายกรัฐมนตรีลุงตู่ตามติดพรรคการเมืองเคลื่อนไหวเพราะแตกแยกสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะครับสำรวจความคิดเห็นของประชาชนนะครับสวนดุสิตนะครับสำรวจความเห็นของประชาชนต่อกรณีการเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองกลุ่มตัวอย่าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก คน นะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับพบว่าประชาชนมองว่าการเคลื่อนไหวของพรรคการเมือง ต่างๆณวันที่วันนี้ร้อยละ หกสิบจุดศูนย์เก้า มองว่าแสดงให้เห็นถึงความแตกแยกในพรรคการเมือง ร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดแปดหก มองว่าน่าจะมีการเลือกตั้งสสในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร้อยละ ห้าสิบแปดจุดสามหนึ่ง มองว่าหากมีการเลือกตั้งใหม่ก็จะทำให้ได้เปลี่ยนรัฐบาล นะครับ พรรคการเมืองในที่น่าจะได้คะแนนมากที่สุดนะครับประชาชนมองว่าร้อยละ สามสิบสองจุดเก้าสี่ พรรคเพื่อไทยนะครับร้อยละ ยี่สิบห้าจุดสองหนึ่ง พรรคก้าวไกลนะครับส่วนอยากได้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีร้อยละ ยี่สิบแปดจุดหกเจ็ด ระบุว่าพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดสองเจ็ด พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาร้อยละ สิบเก้าจุดสามห้า ระบุว่าคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์โดยประชาชนร้อยละ เจ็ดสิบจุดสองห้า มองว่าถึงเวลาแล้ว คำถามคือ นะครับ ถ้าพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างไร นะครับแล้วจะเกิดอะไรขึ้นคำตอบชัดเจนนะฮะคำพูดวาจาภาษาเขาอยู่ฝ่ายซ้ายชัดเจนพิธาหลักคิดเป็นหลักคิดตามทฤษฎีเรดการ์ดนะครับที่ถูกนำมาใช้ในประเทศจีนนะครับนำหลักคิดทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรมปลุกให้ประชาชนลุกขึ้นสู้เพื่อให้ฝั่งตัวเองมีอำนาจสูงสุดแต่ในความจริงแล้ว ถ้าไปดูผลโพลในเชิงสถิติเนี่ยโอกาสพรรคเพื่อไทยจะชนะมีไหมมี นะครับมีค่อนข้างจะสูงไหมสูงนะครับจะบอกตอนนี้ได้ไหมยังบอกไม่ได้เพราะอะไรยังไม่ถึงเวลาทำไม รัฐบาลใดๆก็แล้วแต่อยู่นานๆเนี่ยโดยเฉพาะรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์อยู่นานๆเนี่ยคะแนนนิยมมันย่อมจะตกลงเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับเป็นเรื่องปกติ การทำโพลตอนนี้เขาดูจากการเคลื่อนไหวเชิงปรากฏการณ์ว่าโอกาสใครชนะนะครับโดยส่วนใหญ่จะเชียร์ใครใช่ไหมฮะจะเชียร์ผู้ชนะไม่ได้เชียร์ผู้แพ้ นะครับจึงส่งผลทำให้โพลโดยส่วนใหญ่มองว่าเพื่อไทยจะได้กลับมาเป็นรัฐบาลถ้าเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลนั่นหมายความว่าคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีจะไม่ใช่พิธา จะต้องเป็น อุ๊งอิ๊งลูกทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปแต่ สมมุติว่าหาก เอาละก้าวไกลชนะเลย พิธาเป็นนายกรัฐมนตรีเกิดขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรจะเกิดการปฏิรูปเกิดขึ้นปฏิรูปอะไรปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เกิดขึ้นแน่นอนเพราะเป็นนโยบายของเขาที่เขาพูดอยู่เสมอนะครับและคนใกล้ชิดคนข้างตัวของเขาโดนข้อหาตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองฮะกลุ่มวัยรุ่นตามหลักทฤษฎีเลดการ์ดโดนไปกว่าสองร้อยคน นะครับนั่นหมายความว่าจะเกิดการปฏิรูปหุ้นส่วนจำได้ไหมครับผมเคยเรียนไว้นะครับปลายทางของมันไม่ปฏิรูปในมือเขาก็ต้องปฏิรูปในมือเรานะครับถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่แม่นยำในยุทธศาสตร์นำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้ง ก่อนการปฏิรูปไม่มีระเบิดใกล้เขาไม่มีขีปนาวุธใกล้เขาไม่มีนิวเคลียร์ใกล้เขาสุดท้ายสิ่งนั้นก็จะเข้ามาเล่นงานพลเอกประยุทธ์และสร้างความเดือดร้อนให้กับสถาบันพระมหากษัตริย์ผมพูดแบบนี้ไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก่อนที่จะมีการผ่านรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ บังเอิญฟลุกมันเป็นความจริง แต่ถ้ามีการเลือกตั้งใหม่ขึ้นมาเขาเชื่อเพื่อไทยชนะเขาเชื่อว่า ก้าวไกลชนะ นะคนของธนาธรคนของทักษิณก็จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอนฮะมันจะเกิดสองสิ่งคือหนึ่ง การนิรโทษกรรมจะเป็นประเด็นแรกๆเลยประเด็นที่สองคืออะไรฮะการปฏิรูปสถาบัน นะครับสถาบันและสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับอย่างไรก็ตามเรื่องนี้เป็นการประเมินตามสถิติฮะถ้าเอาปรากฏการณ์มาวิเคราะห์นะครับแต่ในเชิงงานสังเคราะห์ฟันธงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ชนะแน่นอนส่วนจะชนะอย่างไรโปรดติดตามตอนต่อไปขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็น
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อยากบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสารสานเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกๆเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่ซองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเถิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน